มณฑลไหหนาน หรือที่คนไทยเรียกว่าไหหลำ เกาะทางใต้ของจีนปัจจุบัน เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษของจีน ที่จีนหมายมั่นให้เป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และเป็นทำเลยุทธศาสตร์เชื่อมจีนสู่นานาประเทศอาเซียน
สนับสนุนโดยแชมป์สปิริต ทรูสปิริต คิดอย่างแชมป์ทำอย่างแชมป์
ตอนนี้ค่ะปั๊มพาทุกท่านมาอยู่ที่งาน
Can the subsidiaries list
2024 CGS Southeast Asia Bilateral Investment Forum จัดโดย CGS
Perhaps, they should get together and have a conversation. And likewise, for many other companies who have subsidiaries
International นะคะ ไหหนาน Super Connector ค่ะเชื่อมโยงจีนสู่ประเทศต่างๆ
in ASEAN and so on,
ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในหลากหลายอุตสาหกรรมที่
I think the Hyundai model in India
น่าสนใจ
is something interesting to look at.
ทั้ง Semiconductor New Energy Hospitality Healthcare Private Equity แล้วก็
A 3.3 billion listing of a subsidiary.
Digital Economy ด้วยเปิดโอกาส
So with that, maybe I'll ask Abhishek the next question.
การลงทุนในฐานะที่ CGS International เป็นประตู
Are you looking at such a model
เชื่อมโยงตลาดการ ลงทุนให้กับคุณผู้ชมด้วย
where there are subsidiaries operating
วันนี้มีผู้บริหารระดับสูงจากบริษัทหลักทรัพย์ CGS International ประเทศไทยเข้าร่วมด้วยนะคะมีหลากหลายประเด็นน่าสนใจมาก
outside of China and attracting them for a listing in Hong Kong? Because they're realistic.
ๆ ที่จะเป็นโอกาสในการลงทุนของเราไป ติดตามกันเลยค่ะ
By the way, all these questions are unscripted.
ปัจจุบันจีนมุ่งพัฒนาไหหนานให้เป็นท่าเรือการค้าเสรีแห่งแรกของจีน และเขตการค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดของจีน ภายในปี 2568 โดยการประชุม CGS Southeast Asia Bilateral Investment Forum จัดโดยบริษัท China Galaxy หรือ CGS และบริษัท CGS International หรือ CGSI ในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา งานประชุมสัมมนาครั้งนี้เปิดโอกาสให้ผู้บริหารระดับสูง ผู้ประกอบธุรกิจ และผู้ลงทุนทั่วภูมิภาค รับฟังแลกเปลี่ยนข้อมูล ต่อยอดสู่ความร่วมมือทางธุรกิจระหว่างกัน ผู้บริหารจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมถึงวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิร่วมกันฉายภาพมุมมองเศรษฐกิจมหภาค และโอกาสการค้าการลงทุน เชื่อมโยงจีนกับอาเซียน เล็งเห็นประโยชน์และความสำคัญของความร่วมมือขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และมิติทางสังคมในภูมิภาคนี้ ที่ต้องยอมรับว่าโลกปัจจุบันมีความท้าทายหลายประการ ทั้งปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์ และการเติบโตทางเศรษฐกิจที่เปราะบาง
So as we know, China and ASEAN are each other's largest trading partners. Specifically for Thailand, I believe that China is also Thailand's largest trading partner. So I think where we can also add value is capital flows. How do we increase, for example, connections between capital markets, between ASEAN and China, in particular, Thailand and China? I think Chinese companies going overseas, as well as Thai companies going actually into China is a win-win solution. We know that the Belt and Road Initiative, China is basically a China plus one policy. So they are looking, for example, to work with partners in ASEAN, in particular Thailand. For example, there are many, many Chinese investments in Thailand. We know that BYD, for example, has large manufacturing operations in Thailand. So the example I gave, for example, that we know that Hyundai in India is going to launch the biggest IPO in India at 3.3 billion.
So the interesting part is that would, for example, a BYD consider listing a subsidiary in Thailand on the Thai exchange? That would indeed be very, very exciting.
งานประชุมครั้งนี้ไม่เพียงแต่ฉายภาพตลาดทุน แต่ได้เปิดโอกาสให้บริษัทนอกตลาดหลักทรัพย์ หรือ private equity กับผู้ลงทุนได้แลกเปลี่ยนมุมมองธุรกิจสู่อนาคตแห่งการระดมทุน โดยอุตสาหกรรมที่มีศักยภาพในการเติบโตสูง และเป็นเป้าหมายการลงทุนระหว่างจีนกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้แก่ เซมิคอนดักเตอร์ พลังงานใหม่ สุขภาพ โรงแรม และเศรษฐกิจดิจิทัล โดยมีบริษัทหลักทรัพย์ CGS International ประเทศไทยจำกัด เชื่อมโยงผู้ลงทุนสู่ธุรกิจที่น่าจับตาในประเทศจีน
งานนี้เนี่ยจริงๆเดิมทีเนี่ยด้วยคอนเซปต์เนี่ยเรามาจาก wording คำว่า Asia Connect นะฮะเราต้องการ Connect เนี่ยสองภูมิภาคเข้าด้วยกันไม่ว่าเป็น จีนกับทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับแล้วก็มันไม่ใช่เป็นงานที่เราคุยกันในเรื่องของการลงทุนอย่างเดียว ไม่ใช่เป็นเรื่องของ investment อย่างเดียว แต่เป็นในเรื่องของ business opportunity นะฮะอย่างในงานนี้เนี่ยมี PE หรือ private equity firm เนี่ยค่อนข้างเยอะจากเมืองจีน ซึ่งเขาให้ความสนใจในส่วนของการลงทุนใน Southeast Asia หรือในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะหลากหลาย sector เลยตั้งแต่ EV นะฮะตัว medical แล้วก็อีกหลากหลาย sector นะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นโอกาสที่มันไม่ใช่แค่เรื่องของการลงทุนอย่างเดียว แต่ว่ามันเป็นการเชื่อม business opportunity ของทั้งสองภูมิภาคเข้าด้วยกันนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยในธุรกิจอุตสาหกรรมหลักบริษัทหลักทรัพย์ในเมืองไทยนะฮะมีทั้งหมด 38 โบรกเกอร์นะฮะซึ่งเราก็ถือว่าเราเองเป็น Chinese Gateway นะฮะเราไม่ได้เราต้องการให้ลูกค้าของเราในทุกกลุ่มประเภทในทุก segment เนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกค้ารายย่อย ลูกค้านิติบุคคล corporate หรือว่าในส่วนของลูกค้าสถาบันทั้งไทยและต่างประเทศเนี่ย ได้ทราบว่าเราเนี่ยด้วยการที่เราเป็นหนึ่งเดียวของจีนเนี่ยเราคือ gateway มันไม่ใช่แค่เรื่องของการลงทุน ไม่ได้แค่เรื่องของการซื้อหุ้น ซื้อขายหุ้นหรือว่า Product หรือ Service อื่นๆ ในส่วนของตัว Financial Market แต่มันรวมถึงหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่าง อย่างในเรื่องของที่เมื่อกี้ผมพูดไปในเรื่องของ business opportunity นะฮะการที่ เราเป็นบริษัทเป็น corporate ในเมืองไทย แล้วเราเองต้องการที่จะหา partner ซึ่งตลาดจีนเป็นตลาดที่ใหญ่ นะมีศักยภาพและมีโอกาสมากมายนะฮะการเชื่อมตรงนี้เข้าด้วยกันเนี่ยอันนี้คือแน่นอนคือจุดหนึ่งที่เราต้องการที่จะบอก ไปกับ Public นะฮะเพราะว่ามันก็สืบเนื่องมาจากในเรื่องของนโยบายของประเทศจีนก่อนหน้านี้ One Road One Belt วันนี้จีนกับอาเซียนเนี่ยมันใกล้กันมากขึ้นละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองตัวเราเองว่าเราเป็น connector นะฮะด้วยการที่เราเป็นหนึ่งเดียวของบริษัทหลักทรัพย์จีนในเมืองไทยปัจจุบันครับ
หลังจากรัฐบาลจีนมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งนโยบายการเงินและนโยบายการคลัง ประกอบกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยทำให้บริษัทหลักทรัพย์ CGS ประเทศไทยคาดว่าหลังจากนี้จะเห็นโอกาสการลงทุนที่เติบโตระหว่างกันทั้งภาคการผลิตและบริการ
ที่ผ่านมาเราก็เห็นว่าตลาดจีนก่อนหน้านี้มันก็ underperform ค่อนข้างเยอะ แต่พอรัฐบาลมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมา 2 ชุดใหญ่เนี่ยก็ตลาดมันก็rebound ขึ้นมา คนก็เริ่มมีความหวังมีความคึกคัก ซึ่งจริง ๆ แล้วตรงนี้มันก็ช่วยเศรษฐกิจทั้งภูมิภาคนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมคิดว่าคนมองว่าเศรษฐกิจจีนที่ชะลอตัวลงเนี่ย อาจจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ Southeast Asia ไปด้วย ซึ่งมันก็มีส่วนจริง เพราะว่าจีนเป็น trading partner ที่ตอนนี้สำคัญที่สุดของเราแล้ว แต่ว่าอย่างไรก็ดีเศรษฐกิจจีนที่มันชะลอตัวลงเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากตัว geopolitical risk ซึ่ง geopolitical risk เนี่ยมันก็ทำให้จีนเนี่ยต้องหา ช่องทางในการที่จะออกมาลงทุนในต่างประเทศ ซึ่งมันก็ benefit FDI ของประเทศไทยนะแล้วก็รัฐบาลที่ผ่านมานี่ก็มีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยดึง FDI จากต่างประเทศ อย่างเช่นเราก็จะเห็น EV จากจีนเนี่ยมาลงทุนเมืองไทยเยอะเลย เพราะรัฐบาลลดไอ้ค่า excise tax ลดภาษีสรรพสามิตของ EV ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เราก็ต้องมี requirement ว่าเขาต้องมาลงทุนสร้างโรงงานในเมืองไทยด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ได้ดึง FDI ส่วนนี้เข้ามา แล้วของสไตล์จีนเนี่ยก็คือเขาไม่ส่วนใหญ่เขาจะเข้ามาเนี่ยทั้ง ecosystem ก็คือไม่ใช่เฉพาะตัว EV อย่างเดียวก็พวกอิเล็กทรอนิกส์ที่เกี่ยวข้องเนี่ยรวมถึงพวกผลิตยางอะไรนี่มาชุดใหญ่เลยเราก็เลยจะได้ประโยชน์ตรงนี้นะครับและการที่เขากระตุ้นเศรษฐกิจของเขาเองเนี่ยเราก็คิดว่าน่าจะทำให้เศรษฐกิจภายในเขาดีขึ้น ซึ่งทุกคนก็ทราบว่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของประเทศไทยงั้นถ้าเศรษฐกิจเขาดีขึ้นเนี่ยเขาก็จะมาเที่ยวประเทศเรามากขึ้น มาจับจ่ายใช้สอยอะไรต่างๆ มากขึ้นงั้นพวกกลุ่มโรงแรมร้านอาหารภัตตาคารอะไรต่างๆเนี่ยก็จะดีขึ้นตามไปหมด
เป็นอีกประสบการณ์ดีๆ ที่ได้เปิดประตูสู่เมืองจีนให้ผู้ลงทุนไทยได้เล็งเห็นถึงศักยภาพการเติบโตทางเศรษฐกิจและการลงทุนระหว่างกัน